สาดเดี๋ยวดีเลยโกงมานั่นสาดไฟใส่กำดินใส่หัว
แม่นางธรณี
เออสาดไฟใส่โอ้ยขนขนนี่ลุกไปหมดเลยแม่มันมาห้องใกล้ไรแม่
กันไม่นี่สมศรีไปน้ำเนาะ
โอ้ย
รถอีโกงมันหลบสลบอยู่ในหันเลย
กะละมังไงก็มีมื้อนั้น
มันเลียนหนี
เออครอบกินรถกะละมังครอบไว้เลย
แม่นบ่ล่ะข่อยไปยืนเทะเลไปสิวายกูไปก่อนบ่สิว่า
มันมาสำนีสำตายนี่แหละ
แต่ว่าแต่ว่าเขากับบ่ฮู้หน้าตามันเพียงมันเป็นไฟ
เป็นดวงไฟแต่อันมือผมสาดไฟไปหามัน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 ลงมาเป็นพวงคือจังเหมือน
จะกระสือนี่
กระสือนี่แหละย่อยยังยัง
โอ้ยเขาว่าเขามันย่านน้ำด้วยล่ะ
ฮะ
ย่านน้ำด้วยล่ะ
ย่านหยังกับบูฮูผมย่านไว้ก่อนละ
ไปตัดเอาน้ำแทงกับน้ำเลยแม่แกงมันติดใส่มันไว้หัน
เออย่านหยังกับบูฮูแต่ว่าฮูว่าเลียนไว้ก่อนเลย
เอามือแรงก็สวนหลายๆคนไปเลย เต็มรถที่โกงไปรถ
เดี๋ยวนี่นี่ละทีมงานเดี๋ยว
นั่นแล้ว
สิไปพิสูจน์อยู่มื้อแลง.